ใครนั่งอยู่บน
เก็บซะก่อน ได้แปลง ได้แปลงน้ำ เก็บซะก่อนหำ บ่เดี๋ยว เดี๋ยว ปิดน้ำไปทางพุ้น รอบเดียว รอบเดียว
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ข่อยสิเบิ่งคนเด้อ ข่อยบ่เบิ่ง
พี่สันติแขนยาวถ่ายหน่อย
เอาผ้าแม่
ไหนล่ะแม่นี่ เอ้า
เออ แม่นี่มาหาแม่ บ่ให้มอดเอาเลย คาบเอา มอดคาบ คาบ คาบ
ไม่ ปากคาบ
เอาหันละลูกออก กั้นใจพ่อเอ้ย เอาผ้าออกจากปากพ่อได้เป็นหยัง แม่นี่ มาพี่ แม่นี่
แม่กระเป๋าสีเหลืองเราอยู่จ้ะ ได้แปะ กระเป๋าสีเหลืองอยู่จ้ะ
เทื่อเดียว เทื่อเดียว
ได้ ได้ ได้
เดียวไปเลย
ให้เพิ่น เขาเป็นเทน้ำมาค่ะ
ลูกละลาดมาจังซี่
น้องการ น้องการถอยออกมา
คนนอนหลับธรรมดา คนนอนหลับธรรมดา จังแล้วนอนหลับนี่ล่ะวะ
เทวดาเด้อลูกเด้อ จะไปเป็นเทวดา
ถอยออกมาน้องการ ลุงว่าก็คือเก่า
คนนอนหลับเห็นอยู่บ่ บ่เห็นนะ บ่เห็น คือคนนอนหลับธรรมดานี่ละ
มีอีกอยู่บ่มะพร้าว
นี่เลย นี่เอาที่หลังอ่ะ เททิ้งก็โยนทิ้งเลยเด้อ
อย่าย้อน อย่าย้อน
อย่าย้อนไปเลย
อย่าย้อน ไปเลยลูก ไปเลย
เอาไปล้างต่อได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ไปกับเจ้าดอกนี่
บ่จ่อย
บ่จ่อยเขาหงดอก
บ่จ่อย ถ่ายรูป
ของป๋าเพิ่นมีจ่อยกว่า
มือก็อ่อนๆ อยู่ ไม่ได้มาด้วย
พี่น้องบ่ต้องบ่ พี่น้องก็ยังแตะต้องเด้อ แม่ป้าจะไปจับ พี่น้องแตะต้อง
เอา ยก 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 มา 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 จันมาสิ ไป ไป
เอาเก็บเอา เก็บเอา กระเป๋าเหรอนะ เออ เงินจักบาท เออ
โอ้ย เอา ให้เราไปซื้อทางเนี่ย
เออ
ให้เพิ่นไปซื้อทางให้ข้า
เอาบ่เอา
ให้เราซะ กระเป๋าให้มัน
กระเป๋าให้เราซะ
กระเป๋ามันมัก บ่เอา
พอแล้ว พอแล้ว
ว่าบอกบ่ให้
พอแล้ว พอแล้ว อันนี้ได้อยู่บ่
ข้าใส่ขี้
ข้ามา ข้ามา นี่ มี มี มี
เดินไปล้าง
เอาทางเบิดที่ใด เออ ทางหน่วยพอดี ทางหน่วยพอดี
ว่ากัน
โอ้ย ไป
เอาไป
ไม่จันเนาะ มาลง
เอามาใส่เบิดโลด มาเบิดโลด หอบมาเก็บเบิดมันเลยนะ
เบิดแล้วเมื่อ
นั่นแหละ
เอาเขามา
เอาให้แล้ว กินแต่งกับข้าวให้บ้านแล้ว แล้วกินข้าวกับบ้าน
โอ้ย แต่งกับข้าวแล้วมันก็เลย
นี่เดี๋ยวข้าวนี่โคตรอะไร
พอแล้วใส่หลาย
เดี๋ยวว่าห้องมาเอาก็พากันอยู่เทิงกันเบิดแล้ว อยู่ในครัวอยู่ บ่ได้แต่งแล้ว แต่งแล้วค่ะ แต่งแล้วยังได้ขึ้นมา
เขาไปไหน
ส่งไป ส่งไป
ส่งไป
ส่งไป
เอาจังได้
ไป
มึงหาก็อยากเอา เออ ต้องห่วงหรอก ไปโลด
เจ้าหัวจักแหลม
เดี๋ยวก็จุดไฟก่อน เขาก็ไป ไม่ เขาไม่ติด เขาไม่ติด ถ้าติดมันจะนานไหม แล้วมันจะจับไม่ติดกับมัน
อันนั้นบ่ใส่บ่น่ะ
เนี่ย อันนี้กี้ ผมไม่ต้องใส่ก็ไม่ได้
เออ ใส่เบิด
ไป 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 ไฟไหม้ เออ ตัดติด ติด ไฟไหม้ ไฟไหม้ ครับ ครับ เออ รีบไป รีบไป ข้างหลังคน เออ ให้มันเบิดนั่นนะ
โอ้ย บ่หรอก
ไปเบิ่งข้างล่างที่เราควร
ดูดิ ดูดิ